ผิงผิง สาวน้อยผู้สดใส สาวมั่นสุดสตรอง แต่เห็นเข้มแข็งแบบเนี้ย จริงๆแล้ว จะเศร้าไปทำไม
ก็โดนว่าหนักขนาดนี้จะไม่ให้เศร้าหรอ
หยุด 5 วิธีรับมือกับไซเบอร์บูลลี่ยิง 1. อย่าตอบสนองข้อความกลั่นแกล้ง
ไม่สนหรอก
2. ไม่เอาคืน 3. เก็บหลักฐาน
ฉันฟ้องแม่แน่ แคปหน้าจอเลยจ้ะ
4. รายงานความรุนแรง
นี่แน่ ฉันกด report เลยจ้ะ ฟ้องซักเคอร์เบิร์ก
5. ตัดช่องทางติดต่อ
บล็อกให้หมดเลย ด่าฉันเหรอ แค่นี้เหรอ ง่ายจัง
และนี่ก็คือ 5 วิธีรับมือกับไซเบอร์บูลลี่ยิง บาย